เอาสวัสดีครับพี่น้องครับ มากับคลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์เบลล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ประจำวันที่ 15 มีนาคม 2566 ครับ ใบเต็มเพิ่นเด้อ เพิ่นให้เน้น 4 กับ 7 ครับ 47 4 กับจับคู่ 2 ตัวได้ 40 41 45 และ 49 ครับ เน้นที่ 40 ส่วน 7 นั้นให้จับคู่ 2 ตัวมี 71 70 73 และ 76 ครับ เน้นที่ 70 3 ตัวเพิ่น 047 นี่คือใบเต็มเพิ่น อีกอันนึงเพิ่นบอกมานะครับ จัดไปวันนี้ไม่พลาด 1047 รวยนะ เอาพี่น้อง อันนี้คือแนวทางจากอาจารย์เบลล้านเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณครับ ขอให้ท่านโชคดีครับ